เบิ่งพี่น้องครับผม จับคราวเดียวครับผม โอเคครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับผม จับบ่เลย ปอด พุ้นนะ ทุกคนอีก พุ้นนะ
โอ้ย บ่ให้
ปลาดุกตัวส่ำแขนละ ฮะ มาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ไม่ ดี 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 ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องตอนบ่ายๆ นะครับ พาพี่น้องอยู่ท่งไฮ่ท่งนากับบรรยากาศ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานะครับ กับบรรยากาศเกี่ยวข้าวจังซี่ล่ะพี่น้อง ครับผม ถึงเกี่ยวข้าวถึงจับปลา เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศจับปลาเด้อพี่น้องเด้อย่างคักเลยพี่น้อง ส่วนมากเป็นปลาดุกนานะครับ ไซส์บ่ใหญ่ครับ ประมาณ 2 นิ้วประมาณนี้ครับผม กำลังตอดปวดๆ ดีๆ นี่ล่ะพี่น้อง จับไปแล้วบางส่วนครับ แต่จับบ่เบิด ขนาดเกี่ยวข้าวออกแค่แบบหน้าร่องเกี่ยวเดียวนี่ ปลาเต็มเลยครับพี่น้อง พุ้นครับ เจ้าของนาตาแสงนะครับ เพิ่นกำลังจับอยู่ทางพุ้นครับผม เดี๋ยวมาจับนำกันครับพี่น้อง อย่างคักเลยครับผม ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาสิตายก่อนนะครับ รถไถเหยียบ รถเกี่ยวเหยียบกับปานนั้นครับผม โอ้ยพี่น้อง
หาเบิ่ง หาเบิ่งดีๆ เด้อ มีปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง ใหญ่อยู่นั่นล่ะ ใหญ่
กบ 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 พี่น้อง กบ กบ โอ้ย ได้ฮอดกบครับพี่น้อง ไป ปลาอย่างหลายเลยครับพี่น้อง จับปลาดุกนี่อันตรายเด้อครับ บ่ธรรมดาเด้ โอ้ เพียบเลยครับ ปลา เด้อพี่น้องมาจับกันเด้อ นี่ครับ เอาหัวมุดตมอยู่นี่ อ๋อ พี่น้องยังหลายเลย นี่ครับ สองตัว นี่เอาหัวปักดินไปอยู่ครับเนี่ย เอ้ย อันตราย อันตราย นี่อีกตัวหนึ่งครับ จับมือเดียวอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา เอา ใจเย็นๆ เลยน้องชาย ที่มาช่วยเราขึ้นจากขี้ตมแล้วเนี่ย แหม แหม พี่น้อง หลายครับผม ย่างหลายเลย ปลาดุกล้วนๆ เลยครับผม พุ้นน่ะ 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 โอ้โห จับบ่เบิดแท้ เดี๋ยวเอาสูงๆ ก่อนครับผม พอได้ไปเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะครับผม นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ครับ มันขึ้นมาแบบนี้จับง่ายเลยนี่ครับ เอาเฟียงจับ นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เอาเฟียงจับมันค่อยจับง่ายเนาะ ค่อยบ่ดิ้น โอเค นาน จับแป๊บเดียวพี่น้อง จับแป๊บเดียวนะครับ เถ้าแก่ขับรถเกี่ยวบอกว่ามีปลาดุกใหญ่พะนะ อยู่ไสบุเนี่ย มันจะขึ้นมาให้เฮาเห็นบ่ ลงตมอย่างเร็วเลยครับ เพราะว่าจับตอนบ่ายๆ ครับ แดดมันฮ้อน นี่นี่นี่ โอ้ น้ำหลายแท้ ได้จับได้เนี่ย เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง นี่นี่ครับ เอาตัวนี้ก่อนครับเนี่ย นี่ครับผม หลายคัก หลายคัก
โอ้ สมพอมันแล่นลุลาลุลาอยู่เนาะ เสียงดัง ใส่จังใดได้กบเป็นมันนม
นี่ครับ เจ้าของนาเพิ่น เจ้าของเพิ่นจับ
จังได๋สิเอามันได้ มัน
ยังว่ามันเข้าไปลุ่มพุ่นก็ยัง
มื้อแลงพุ่นแหละมันออก
แต่มันยามมื้อแลงน่ะออกคักอีหลี เออ ยามมื้อแลงออกคัก
มันไปบินไปตายอยู่ปากสา มันเข้าบ่ถึงสาน่ะ
สาพุ่นน่ะนะ โอ้ย ก็ไปแล้ว น้ำมันแห้ง
ที่ทอดกินกันนั่นเด้อนะ จับเอาอยู่เหียงข้างโคกด้วยนี่
เออ พี่ สืบลืมอยู่พี่ในป่าพี่ พุ่น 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 เทจะนี่รถตาแสง ผมบ่เอาไปดอก
ใส่ ใส่จับโบราณ
ใส่นำกันรถ เออ
บ่ได้ยากเลย
เอาไปจับไปกินมื้อแลงนำกันนี่
บ่ติดดอกอยู่เอ้ย
ได้กบตัวหนึ่ง เว้ย มึงทางปลาเพีย
เด็กโค้งจับน้ำเนาะ
เพียพี่น้อง มึงทางปลาเพีย มันหาหม่องไปเนาะครับเพีย แปนเอิดเติดเลยพี่น้อง เพีย หางจุ่มกันอยู่เพีย
เอาเนี่ยไปตักเอา
เพีย เอาแม่ เอาแม่ เอาเนี่ยมาตักเอาแม่
เอา
ตักเห็นไหม เอา อย่าไทย กูละ โอ้
นี่ก็ปลาดุกเป็นตาย้านแท้ บ่มักปานใดเด้
มึงกี่จักตัวพุ้นนะ พุ้นนะ
โอ้ย เลี้ยวตายมันเด้อ
มื้อแลงมาไฟ เอาไฟมาส่องเอาโลดเนี่ย อย่าปล่อย อย่าปล่อยมันตายถิ่ม ตายอีหลีเลยเนี่ย
บ่ทันก็ลงสาแล้ว ปล่อยไปในสาเลย โอ้ย
ปล่อยเด้อ
กับตาเถียง
มึงมันบืดอยู่ว่าเปลี่ยนเบิดเนาะ หาหม่องไปบ่ได้อะ
เรียนขวดมันเหนียว
เนี่ย สองตัวเลยเนี่ย เนี่ย เห็นเนาะ
เนี่ยนะ
เอา
ระวังเด้อ ระวังสุดยอดเลยกัน
ได้ให้รู้แล้ว อันตรายเด้อครับพี่น้อง ปลาดุกนี่
ดุกหน้าทำดี
เอ้ย ตรงไหนจับจะพันพอ 5 นาทีอยู่ ไปครับ นี่บัว
เนี่ยกินหมด
เพีย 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 ไม่ มึง พี่น้อง มึง พี่น้อง โอ้ย เอ๊ะ
จองเด้อ ผู้ใดจะเอาวัน ลงมา
เจ้าของนาจอง
โลละ 100 ก็พอกันเด้เนี่ย
เออ ไอ้
ว่าไปขายมื้อนั้น 5 โลเนาะ ถืกรอบกูจะเต็มเนาะ
ปลาดุกนาเนาะ มันมันเนาะ ปิ้งแซ่บคือหยังเนี่ยเนาะ
ปลาดุกน้อยเนาะ มันปลาดุกใหญ่ มันบ่เหนียวเด้ล่ะ
นี่ล่ะกำลังปิ้งแซ่บ ปิ้งแซ่บเลยพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกปีเพิ่ง ปลาดุกปีเดียวมันเอาไป โอ้ย น้ำมันหลาย มันจับบ่ได้เด้นี่แนวนี่ พี่น้อง พี่
โอ้มันดี
โอ้ยมาเอาตัวนี้มาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ย ดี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  ปลาดุกตัวส่ำแขนละ
งูเหลี่ยมนั่นตัวใหญ่นะ
ฮะ งูเหลี่ยมก็มี งูเหลี่ยม วาย เออปล่อยไปละ
งูเหลี่ยมเนี่ย งูเนี่ย
งูเหลี่ยมมันกินปลาแล้ว
โอ้ยกูเหยียบความมันเนี่ย
แม่พี่ พี่น้องพี่โคกพี่ ถ้าแบบนี้จับง่ายครับปลาค่อ จับง่ายจับง่าย แหมพี่ในน้ำพี่น้องที่ตัดหนวดปลา หมวกนี่มันตะคักนี่บ่ทันเกี่ยวไปนี่ นั่นปลาจ้อย
พ่อใหญ่แสง จับเอาได้เลย นี่ตัวนึง ใส่มันถูกๆ
งูเหลี่ยมอยู่มาหันตัวนึงปะนะ
ตัวใหญ่วะ
ตัวใหญ่ เนี่ย
โอ้ นั่นๆๆ
แม่เพียเจ็ดไงเพีย จักแล้ว เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอาครับ พี่ตาปลาดุกนานะครับ หั่น หั่น มีแต่ปลาพี่น้อง ใส่สิบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับ ปลาธรรมชาตินะครับ ปนเปกันไป ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ ป๊าด เบิ่งทางพี่กับพ่อทางพี่ พี่น้อง พุ่นน่ะ นี่ ขึ้นมาเทิงแล้วพี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ เปิด นี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งครับ คุณฟังเสียง จะเบิ่งผมสิย่างพาหม่องนี้เบิ่งนี่ ป๊าด มีแต่หนวดปลาดุกเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ป๊าด บอกเพิ่นมาจับเอาเด้อเนี่ย
ยายหยุ่งอยู่ไหนคือเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นออกมานาอยู่เด้ ให้เพิ่นมาจับช่วย
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ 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 ไอช่อน นี่ พุ้นนะ แม่ สะออนปลาแล้วพี่น้อง
นี่ ทางนี้แฮงหลายกว่าอันนู้นนี่
เออ มาทางพี่แน่ ทางพี่แน่พี่ พุ้นนะ นี่ เผาเกลือ เผาเกลือ เพีย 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 บ่พูดหนี เพีย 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 พุ้นนะ เพีย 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 เอ้ย เอ้ย เนี่ย ตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ย เห็นแต่หางเนี่ย ปลาดุกเพิ่นละวะน่ะ
แล้วปลาดุกเก็บปุ่น อยู่เยอะนะ จะเปล่าไปกิน หัวมัน
นี่มื้อแลงมาเอาเด้อเนี่ย เออ เอาธงมาปักไว้ เอาธงมาปักไว้ มีคนหากินเนี่ยเมื่อคืนดูดิ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ขึ้นมาถึงร่องรถไถ ร่องรถเกี่ยว นี่
กินปลานี่แหละ มันมาขวัญอยู่นี่เบิดเนาะ
คันบ่ปล่อย
บ่ได้ น้ำมันหลาย มันบ่ล้มบ่เกี่ยวเนาะ ปลามันเลยบ่ไป
คันบ่ปล่อยเฮ็ดท่อน้อยๆ ปล่อยน้ำสาล้อจักคืนหนึ่ง ขึ้นเบิด เข้าหั้นเบิด
จังว่าปลาปีนี้คือบ่ขึ้นตาว่ามัน โอ้ย จั่งใดแท้มัน
มันขาดคอวัง
มันขาดไกลโพด
เออ มันขาดไกลโพด มันไปบ่ฮอด
ไปตายกองกันอยู่พุ่นน่ะ รู้เราคู่พุ่นน่ะ
เฮ็ดกา
เมื่อวานนี่ก็นั่นแหละ สูกินอยู่หั่นก็ทอดเมื่อวานนี่
เฮ็ดกาลักน้ำ เห็นไป เห็นไปเข้าสระ คันบ่อยากจับเมื่อยอะ
เปียเว้อ แต่กำยาบแล้ว วิ่งคือบ่มีว่าซั่น
ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ไปข้างในแน่ซะ
มันสิมาค่อยเข้าสานี่แหล้ว มันไปบ่ได้ บ่ลงไป
หม่องใดน้ำมันหลายๆมันก็จับบ่ทันได้เด้อครับ
บ่ได้ดอกเอาถุงมาอีกถุงมาล่ะ
เอาถุงมาทิ้งไว้ นี่ นี่ปลาหมอ ปลาหมอนี่
ถุงมา หาน้ำเบิด
เออ
เลี้ยงออก
ปล่อยน้ำลงมาจากท่อหน่อยๆนึงเนี่ย คืนเดียวสลาไปเบิดแอแลนละ
เครื่องจากใส่น้ำไปใส่เนาะ
<laughs>
กันน้ำอยู่เบิด
เพี้ย น่าสิจับง่ายอยู่เนี่ย
ตัวกำลังพอดีเลยเนาะ
ใช่ล่ะ เนี่ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ เบิ่งไปหยัง เพี้ย ดีดีคือหยังนี่ดิ
ว่ารถเหยียบตายก็หลายด้วยเนี่ย
ตายแล้ว นี่บ่คืนทั้งนกทั้งคนแล้ว บ่นั่นไปอะ แต่ว่าคนมันเอาหลายเด้คนเนาะ
อยากได้สิ
นี่ นี่ นี่
น้ำรถเอาก็ได้
แม่พี่ สองตัวเลย นี่
เหยียบขึ้นเด้เนี่ย รถเหยียบมันน่ะ
นี่ นี่ตัวหนึ่งเห็นตัวหนวดนี่ ปลาหยังนี่
ปลาแห้งเราตัวนี้ เหยียบขึ้นน่ะ เนี่ย รถเหยียบหางมันได้เห็นบ่ <laughs> รถเหยียบหางมันจมลง เหลือแต่หัวนี่ มันก็เหยียบขึ้น แต่ที่นอนบ่ตายหรอก
หมุนเบิดแล้ว เพียทั้งเพีย จบจับ จบจับอยู่เพีย เดี๋ยวเกี่ยวเขาออกดีๆ แรงเอาไฟมาส่องเอาโลด เออ นี่ครับ หาอยู่ แม่ อยู่ไสล่ะ เสียงบอลยังเฮียงเลย นี่แหละครับ บรรยากาศหาอยู่หากินของคนบ้านเฮานะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ ปลาข่อน ภาษากลางเอิ้นปลาอิหยังอะ ปลาค่อน ปลาหยังดอก ปลาน้ำน้อย ปลาแห้ง ปลาขอด ปลาขอด เออ นี่ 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 พี่น้อง
น้องก็ออกจากร่องรถที่รถเหยียบมันนะ
นั่น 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 เด้อ หัวมอย ปอดพุระทั้งคนอีกพุระ
โอ้ยบ่ให้
พอปะนะ
เจ้าพ่อมัน
ปื๊ด ไปแล้วพี่น้องเขามาใหญ่มันลงมาพี่เด้อจับยากเลยดินะ ตัวบักยังไงเลยพี่น้อง นั่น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  ปาด พุ่นทั้งพุ่นกับพ่อทั้งพุ่น
มีข้อพอดี
นั่นตัวนึงอ่ะเออ
หักไปเลย
พุ่นตัวหนึ่งพี่น้องดึกดักดึกดักดึกดักอยู่พุ่น เฮ้ย คลิปนี้สิยาวในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับลุ้นน้ำกันไปยาวๆเลยครับผม บ่ได้มาเกี่ยวเขานะครับผม เอาไว้กับบืนหนีตายเบิดนะครับ ถ้ามันมีโอกาสมาถ่ายตอนกลางคืนนี่มันตาเสียอลังการ ลงเบิดแล้วเนี่ย โอ้ยยับยับยับโอ้ย เฉพาะอย่างดิ้นนี่พี่น้อง ก็อยากใส่มือเลยว่ะ อันตรายด้วยครับพี่น้องปลาดุกนี่เขามีหยังนะครับ คนแพ้นี่ต้อง ไปหาหมอแล้วครับ กำลัง อุปกรณ์ยังก็บ่ได้มาเนาะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า ได้แต่กระแป๋งมา ไปจ้อย บ่ยอมเลยครับบ่ยอมไปจับเลย ปลาดุกนาแห้งดีขนาด เสียงอาจสิดังในเด้อครับพี่น้องข้างๆรถเกี่ยวเขา นี่ น้ำลดมดกินปลาจังว่าล่ะน้ำลดคนกินปลาน้ำมาปลากินมดจังว่าล่ะครับ พี่น้องเอ้ย สุภาษิตไทย ซับแขนซับแขนเลย
ไปบุรีกัน
พุ่นน่ะม้อยพี่น้องพุ่น ทางหลังเลย นั่นตัวหนึ่งใกล้ใกล้ตีนนะ
เคยได้ฟังเพลงสัญญาปากขอนบ่พี่น้อง
เฮ้ยนี่แหละเตี้ย
ของแท้เลย
สัญญาปลาขอนเอกพลมนตการเตี้ย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง นั่น แต่เป็นร้อยๆตัวพุ่นแล้วเนี่ยอยู่เนี่ย อยู่นี่ก็เป็นสิบเนี่ย เปิดหาเบิ่งดีๆ จ้ะ มันเป็นบวกอยู่ นี่พี่น้อง
ปวดสิมาเกี่ยวข้าวออกกลับเด้อ
นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่ นี่ตักได้อยู่นี่ เบิ่งดู มวย เบิ่ง เบิ่ง คักอีหลี เบิ่งพี่น้องครับผม จับคราวเดียวครับผม โอเคครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับผม จับบ่แล้วดอก เพราะว่าเพิ่งเกี่ยวข้าวได้หน้าเดียว เดี๋ยวมื้อแลงถ้ามีโอกาสสิมาจับให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องนะครับ คันบ่ว่างก็เจ้าของนาเพิ่นก็สิมาจับละ พุ่น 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 ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับผม
เดี๋ยวผมมีความ
เบิ่ง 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 บวกด้วยหน่อย ขอบคุณสำหรับการรับเบิ่งเนาะครับ เนาะครับผม เดี๋ยวขอ เพราะว่ามือหนึ่งถ่ายวิดีโอ มือหนึ่งจับปลา มันจับบ่เต็มที่นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับการหาอยู่หากินแบบนี้นะครับ คันมักก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งให้ตุ๊ต๊ะพาลุยนำเด้อครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ